กินได้โกยะ
นี่นะครับ ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ ทุกคน น้ำข้างนอกมันกระเด็นมานะครับ
หน่อยๆนี่เดี๋ยวกินหลายๆกินเป็นบ่
มันก็เหมือนจะฝนตกนะครับ
กินเป็นบ่หน่อยๆกินยังเป็นหลายๆ
<laughs> แต่ที่จริงแล้ว
แต่ประดานของว่าสมียังหลายอยู่
เราซูมเห็นกันจะชัด ฝนตกครับ
ร้อยนึงกินไหล น่าจะเสียไป
ฝนตกนะครับ ก็เนาะมัน
เออ เฮ็ดหลายๆเราเล่นบ่เป็นก็ไล่ตาล่ะ
ตกเดี๋ยวก็หยุดนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวนะตอนนี้
อันนี้
ข้างทางเต็ม
เขาตัวอะไรนี่
นั่งกระเต็ม
4:55
อะไรเขาพูดจากไหน
นี่
สามตัวเนี่ย
เออไอ เนี่ยก็
บรรยากาศกำลังดีครับ เดี๋ยวฝนก็หยุดนะครับ ไม่ต้องกลัว
โคโล
นะครับ
โคโลทั้งสองสามเหรอ
เดี๋ยวมารอบนี้ทีเดียวมันก็หมดแล้วนะครับ เนี่ย หยุดไหมหยุดไหม หยุดไหม ชัวร์
ชัวร์ครับ
confirm
confirm ครับ
ให้เวลากี่นาที
20 นาที
<laughs> เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยน้องแดนเซอร์เรายังไม่กลัวเลยครับเนี่ย เพราะว่ามันเป็นฝนเทียมครับ
แมนครับ
มันไม่ใช่ฝนแท้ฝนเทียม
ผมไม่ได้ตลอดเลย
เดี๋ยวนี่ตลอดน้ำมันเด้
เมื่อสักครู่ลงคลิปไป confirm น้องฝนไม่ตกชัวร์ แต่มันตกมาแบบให้อากาศมันเย็นนะครับ
ตอนนี้ 26
ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับ
36 ก่อนแก
วันนี้ เล่นแน่นอนนะครับ
26ก่อน
ได้เล่นแน่นอนทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับ
26ก่อนนี่
เดี๋ยวดูบรรยากาศสดๆเลยดีกว่า
เขาไปตีละ ตีมาก
FC ผมก็เห็นเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ มารอน้องอุ๋งอิ๋งกันเยอะมากนะครับ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็เริ่มมี FC มาทักทายกันแล้วนะครับ
เพราะว่า หลอดก็เจ็บบางอ่ะ
สวัสดีครับ
260เนาะล่างเพิ่น
นี่
หลอดแล้ว
260แม่
เออหลอดมาก
เออ มันหล่อไม่ออกมา
น้ำย้อยน้ำย้อย
บอกสอง
เอาไงแล้วตอนนี้ ทีมไลฟ์สดก็กำลัง เตรียมวางแผนปรับเป็นแผน3แผน4นะครับ ว่าจะทำยังไงต่อ น้องๆพอดีน้องมีเต็นท์ใหญ่อยู่กันทีมไลฟ์สด
ร้านน้ำคนไหลเลย
อ่ะดูว่าฝนแรงหรือไม่แรงดูจากตรงนี้แล้วกัน
ไม่ได้ร้านน้ำคนไหล
อันนี้มันเป็นรอยน้ำเก่านะ ไม่ใช่ฝนตกนะครับทุกคน รอยน้ำเก่า
บ้าน
บนทางด่วน
เรื่องบ้านอยู่ก่อนการที่
มันมีสักเรื่อง ผ่านตัวซับคุณเลย
นี่
ไปปะ
เพราะว่าถ้าช่วงนี้เปิดเลิก
ไอ้นี่ที่เราที่ผม
เออได้ไป
ก็กินนี่ก็ได้ เขาเบิกได้มันจะกินนี่มีคนไม่อยู่หันแต่ว่าเขาเบิกอีกได้
บอกให้เขาไปได้ไปเสียบัตรก่อน
มื่อนี้
เดี๋ยว
ตามนัดได้เสีย แต่เดี๋ยวโทรหาว่าคนที่เสีย
เอออะไรวะตรงวันนี้เลยจะตุ่มน้ำมาไป
เขาคุ้มได้เลย
นะ สารเพื่อน เก็บห้องร้อน
นั่นแหละ
เก็บห้องอยู่
เขา ที่ร้านนั้นเขาคุ้มเลยที่ร้าน
ร้อนคุบไปครับ
บ่คุ้มไงนี่เนี่ย
<laughs> ฝนตกไม่แรงครับไม่แรงมันเป็นน้ำหลังคาเก่ามันค้างเอาไว้ครับ
ที่ร้านมาแถวนี้ ที่ร้าน ที่ร้านดอกครับใกล้ๆ
หารถถูกไหม
หาของนอนก็ได้ทางแถวแถวร้านนี่
เอามือไปใช้สัตว์
บางที่
ใกล้ๆ
เออ ลอง
ที่ร้าน ซื้อเอาลูก
นอนน้ำแข็งแค่นั้นเดียว
เออก็ดี
มาบางทีนอนผู้เดียว แจกผู้สาวไปเชิงหน่อยผู้
ไม่เป็นสบาย เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวไม่ตก
ก็อย่าลืมนะครับวันนี้นะครับ แขกรับเชิญพิเศษนะครับใหม่พัชรีนะครับหมอลำซิ่งนะครับมาขึ้นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ไอ้ถ่ายก็
ใครที่ไม่สามารถมาชมได้นะครับบัตรราคา180 บาทนะครับออนไลน์กลุ่มปิดทักไปได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้มีศิลปินรับเชิญใหม่พัชรีนะครับอยากให้ทุกคนได้สนุกม่วนกันนะครับในออนไลน์นะครับเนาะสำหรับ FC ที่อยู่ใกล้ๆหมอชิดนะครับ เดี๋ยวฝนก็หยุดแล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับมัน ฝนตกด้วยแดดออกด้วย
ไปสิไปเรียนให้เล่าวันนี้เนี่ยไม่ต้อง
เด็ก
แดดออกอ่อนๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ตกแล้วก็หยุดนะฮะแล้วก็
ประกาศจ้างคนอื่นหลาย
เขาอยู่เขาไปอยากไปหรอกเขาไปแล้วเพราะว่าอยู่สบายแล้วไง
ปลอดโปร่งโล่งเย็นสบายนะครับไม่ต้องกลัว
จ้างคนจ้าง 700 1,000เฮ็ดทุกอย่าง
ตอนนี้ก็เพิ่งจะ 4 โมง นะ5 โมงละตอนนี้5 โมงละ
ตอนนั้นในห้อง 3คนนี้ต้องปีแล้วไปผู้เจ๊
3,000เฮ็ดทุกอย่างอ่ะ ติดตั้งความเสียความอ่ะ
ไม่ไกลที่เรา
เดี๋ยวน้ำที่นี่ระบายเร็วไม่ต้องกลัวนะ ไปดูน้องทีม
ต้องเบิดอยู่ ผมมาจ้างซื้อแล้วมันเป็นแบบตะกี้
โอ้โหไม่ค่อยเตรียมความพร้อมเท่าไหร่เลย อยู่บนรถตู้ดีๆไม่ชอบ
อันนี้อยู่ในเต็นท์ใหญ่กว่า
เอาไว้กันใหญ่กว่า
อันนี้เห็นเต็นท์ใหญ่ครับก็เลยไม่ตั้งบนรถ
วันนี้ไปขโมยอินเทอร์เน็ตที่ไหนมา ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
ไหนวะ
มาจากหลังร้านเข้ามา แล้วเราก็ยิงข้ามมาฝั่งนี้ติด
กี่บาทจ่ายไปเท่าไหร่
300ครับ
300ราคามาตรฐาน
ราคามาตรฐาน
รายเดือนมันก็ไม่ถึง
แถบรายเดือนก็คือประมาณนี้ครับ
700-800 ให้ค่าน้ำใจไปนะครับ
ก็ทำอะไรอยู่ใน
เดี๋ยวก็หยุดเนี่ยเดี๋ยวก็หยุด
ราคาได้ดีกว่าครับ
confirm นะครับทุกคนเดี๋ยวฝนก็หยุด
ไปดูคลิปที่ว่าทำไปของวัดตัวสุดยอดสุดยอดครับดีเลิศ
อ๋อ ขอบคุณมาก
ดีเลิศประเสริฐศรี
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ผมก็เป็น FC นะผมไม่ได้เป็นสาวน้อยครับผมแต่ได้เสื้อเขามา
เออ อ๋อขอบคุณมากครับ
ครับ FC ก็
ทำคลิปด้วยไหมครับเนี่ย
ทำอยู่แล้วจะทำอยู่ประมาณก็ถึงไลฟ์สดก็กินแล้วครับ
อ๋อทำไปเรื่อยๆครับว่างๆก็ทำครับ
ถ่าย ถ่าย ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ไปถ่ายรูปกับบอสโจอยู่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวผมว่า
เออ เดี๋ยวฤดูกาลหน้ามีอะไรใหม่ๆให้ดูครับ
ถ่ายผมไม่ค่อยได้ดูไลฟ์สดผมไม่ค่อยว่าง แต่ดู
อันนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ยอยู่ที่ไหน
ผมอยู่แถวสาทรเนี่ย
สาทรมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ยครับ
ผมมาตั้งแต่3 โมงบ่าย 3ผมไปเดินแถวนั่นด้วย
ตามทุกที่ปะเนี่ยในกรุงเทพ
ไม่ค่อยได้ไปหรอกครับ
<laughs>
FC ก็ดูแต่ส่วนมากจะดูทางคลิปทางอะไร YouTube ด้วย
ทาง YouTube
แต่ ไลฟ์สดบางทีก็ไม่ได้ดูนะเพราะผมทำงานบางทีมันง่วงจะเข้ากะ
ผมก็อยู่เฉพาะโซนกรุงเทพนานๆทีจะออกต่างจังหวัดนานๆที
ตามดูครับ
ขอบคุณครับ ก็จะมาช่วยบอสโจเป็นครั้งนะครับแล้วแต่โอกาสนะครับแต่ว่าฤดูกาลหน้าก็จะลุยเรื่องกราฟิกอะไรให้ดูแบบ ตื่นตาตื่นใจนิดนึงนะฮะ ก็ถือว่าฤดูกาลนี้ก็มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับชีวิตการทำงานของหมอลำแล้วก็ มาได้รู้จักกับหลายๆคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนน่ารักมากนะครับ น่ารักทุกคนโดยเฉพาะทีมไลฟ์สดนะครับ
ครับฝากด้วยครับ
ฤ ดูกาลหน้าเขาจองไว้กี่คิว
ยังไม่เห็นเลยครับ
<laughs>
<laughs> ต้องลุ้นครับต้องลุ้นฤดูกาลหน้า
ต้องลุ้นแต่พี่ว่าเยอะอยู่นะ
เรา ใช่ไหม ภาคอีสานก็น่าจะได้ไปด้วยนะครับภาคอีสานครับ
เออ เพราะว่าเรายังไม่มีจองนะฤดูกาลหน้า
ใช่ครับฤดูกาลหน้ายังไม่มีจองครับ
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องแต่พี่ว่าช่วงอะไรไลฟ์สดที่บ้านนี่ไม่แน่นะ
ต้องได้ไปทัวร์แถวภาคอีสานแล้วครับแล้วส่วนมากก็มีแต่ทัวร์แถว
ไลฟ์สดตอนที่เขาอยู่บ้านพักอ่ะที่บ้านพักเขาจะมีไลฟ์สดกันด้วย
คุณปิดเหรอครับ
ใช่ไม่ก็ไลฟ์สดตามบ้านพักอ่ะ
อ๋อ
ไลฟ์สดแมวล่าอะไรประมาณเนี่ย
ต้องได้ไปครับต้อง
ที่บ้านสาวน้อยเลย นี่เห็นไหมครับผมบอกแล้ว ฝนตกแดดออกทุกคน ไม่ต้องกลัว นะครับมันมาตกล้างท้องฟ้านะครับล้าง ให้พวกเราสดชื่นนี่ สวยสวยสวยเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ ถ่ายไม่ได้ โทรศัพท์เปียกน้ำ โอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับวันนี้เล่นอยู่ที่หมอชิต2นะครับแขกรับเชิญพิเศษนะครับใหม่พัชรีนะครับหมอลำซิ่งนะครับมาขึ้นโชว์ที่เวทีสาวน้อยสำหรับ FC คนไหนที่ไม่สามารถมารับชมได้นะครับก็สามารถชมออนไลน์กลุ่มปิดนะครับบัตรราคา180 บาททักมาที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ